จาก equal high week นะครับ แล้วก็มี reject หรือ higher low นะครับ higher low ที่ break out ขึ้นไปได้ ดังนั้นเวลาที่กราฟมันย้อนมา มันก็เลยต้องย้อนมาโซนนี้นะครับถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นโซนนี้ ราคา buy นะครับ ราคา buy ซึ่งสามารถชนะราคา sell ได้นั่นเองนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็คือขึ้นเทขายขึ้นและเทขายนะครับ แต่ฐานมันยกนะครับ ซึ่งการเทขายเนี่ยก็คือจิตวิทยามันน้อยลงนะครับ คนคิดเหมือนค่อนข้างเหมือนกันว่าควรจะซื้อได้แล้วนะฐานมันยกนะครับ มันก็เลย breakout ขึ้นไปนะครับพอ breakout ไปได้สักพักนะครับ มันก็ต้องการเทขายแหละนะครับ เรามาดูโซนนี้นะ มีคนเทขายบางส่วนนะครับ บางส่วนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีเทขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อมีสัญญาณการเทขายแล้วนะครับ ต่อไปมันก็ต้องมีการเทขายอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้มันน่าจะเกิดจาก base นะ rally base และ rally นะครับ ปกติตัวนี้เทขายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เทขายนะครับพอเทขายมา ตรงนี้มันต้องดันขึ้นต่อนะครับ ดันขึ้นต่อ แต่คนกลุ่มนี้นะครับกลับเทขายต่อนะครับ คือไม่ซื้อขึ้นละไม่ซื้อขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็เลยเกิด breakout ลงมานะครับ breakout ลงมาที่demand นะครับ demand ตัวนี้นะครับ คนที่ถือนั่นเองนะครับถือที่ระยะยาวนะ ก็ระยะยาวไปเรื่อยก็คือกราฟมันเกิดการ BOS เมื่อมันเกิดการ BOS นะครับ คนที่ถือ buy ตัวนี้สบายใจได้เลยนะครับว่าเกิด BOS นะครับ มันก็จะเกิด การเทขาย rally base rally นะครับ บางส่วนนะครับ และบางส่วนก็จะ ซื้อขึ้นไปนั่นเอง เราดูโซนนี้นะครับ เมื่อมันมีการเทขายมากขึ้นตอนนี้มีการเทขายนะครับเทขาย มาขึ้นไป นะครับ เกิดเป็น double top ใน time frame week นะครับ ตัวนี้เป็น DB นะครับ DB ที่ส่งกราฟขึ้นไปแต่ถามว่ามันส่งขึ้นไปผ่านไหมมัน BOS ไม่ได้เลย ก็คือ DB นะ double top เกิดขึ้นนะครับลูกยูนะลูกยูนะครับ ตรงนี้มันก็เลยเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเอาอยู่มันต้องทำ high ที่สูงกว่านะครับ มันก็เลยเกิดการ breakout เราจะพูดว่า breakout ที่ว่า low ก็ได้สีเขียวนั่นเองนะครับ อันนี้เรามาดูโซน แม้แต่โซนที่มันเป็น base เองนะครับ base ที่ซื้อราคาต่อนะครับ ซื้อแล้วก็ซื้อ ราคาต่อขึ้นไปนะ มันก็ยังทำลายโครงสร้าง base ได้อีก ดังนั้น โซน ที่มันเป็น demand จริงๆ เราก็ต้องมาหาด้านล่างแหละนะครับเราต้องหาด้านล่างก็คือโซนที่มันสามารถส่งไป BOS ได้นั่นเองนะครับ ส่งไป BOS ได้ก็ต้องเกิดจาก PA buy ตรงนี้นะที่เป็นแท่ง doji แล้วก็แท่งเขียวยาวๆนี่เองนะครับ จริงๆมันช้อนตั้งแต่ตรงนี้แหละ DCA ตั้งแต่ราคา 74 นะครับ แล้วพอราคามา 59 มันก็ช้อนได้อีกนะครับ มันต่างกันแค่ 10 20 เหรียญนะครับ เรามาดูโซนนี้ <coughs> โซนที่เราจะซื้อถามว่าเราซื้อโซนไหนได้ เราซื้อโซนนี้ครับ เวลาที่เราซื้อเป็นdemand นะครับ 83ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ จุดที่เขา confirm นะคือจุดนี้ จุดที่ CHoCH นะครับ จุดที่ CHoCH นั่นเองนะครับ confirm ถ้าจะให้มั่นใจอีก มันต้องเกิดการ BOS นะครับ CHoCH ทำไมโซนนี้ไม่ใช่ CHoCH นะครับ เพราะอันนี้ทำ high ที่สูงกว่า ทำ low ที่สูงกว่าขอไป low high นะครับ Low lower high นะครับ มันก็เลยเอามาเปรียบเทียบไม่ได้ เราต้องนับจากสวิงนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ swing low ตรงนี้สามารถ break out high นี้ได้ นั่นแสดงว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขา buy เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะให้มั่นใจนะครับ จะให้มั่นใจก็คือต้องเกิดการ BOS นั่นเอง พอ CHoCH เสร็จแล้วกราฟถึงเกิดการ BOS swing ที่ส่งไป BOS ได้คือสวิงนี้นะครับ สวิงนี้ก็คือราคานี้นะครับราคา buy buy ไปเพื่อไปต่อ แต่คราวนี้เวลาที่มันย้อนลงมานะครับ เราก็ต้องมาดูสวิงนะ swing low high higher low ผมตัดตัวนี้เรื่อยเลย higher low ที่ส่งไป BOS นั่นเอง มันก็เลยมา retest นะมา retest แล้วเป็นอะไรบ้าง เป็น DB double bottom นั่นเองนะครับ แล้วก็ breakout ขึ้นไปนะครับอันนี้ เราก็ต้องมาวัดใจกันว่าพอเกิดการ BOS น่ะเขาจะย้อนลงมาณจุดไหนนะครับ ณจุดไหนเพื่อไปต่อนั่นเอง ถ้าเราจะ buy ต่อเนาะ ก็คือมีโซนที่มันเป็น base base แล้วก็โซนที่มันเป็น PA PA buy ใน time frame เล็กเดี๋ยวเข้าไปดูนะ เจอละ PA buy ในโซนนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็น time frame day นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะรอที่ key level key level หมายความว่า เขาสร้างแนวต้านนะครับเขาสร้างแนวต้านนะครับ เพื่อไม่ให้วิ่งผ่านไปได้หรือสร้างกำแพงนั่นแหละนะครับถ้ากราฟอยู่ข้างล่างมันก็จะเป็น supply ถ้ากราฟมันอยู่ข้างบนน่ะมันก็จะเป็น demand ละนะเขาเรียกว่า key level นะครับ ก็คือกราฟอยู่ข้างบนอยู่ล่างนั่นเองนะครับ ง่ายๆแต่มันเป็นคราวนี้เรามาดูว่า เมื่อ AI นั้นมันพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เราก็อยากรอให้มันย่อสักหน่อยนึงนะครับ มัน break สัปดาห์ละนะครับ จุดนี้นะจุดที่มันเป็น PA sell นะครับ จุดที่มันเป็นลูกค้อนนี่แหละนะครับ แล้วมีแท่งที่ชนะลูกค้อนเนี่ยปกตินะปกติผมให้ดูว่าแรง buy นะที่มันถอดไส้อะมันชนะนะ <coughs> แต่มันเยอะกว่าแรง sell นะครับ มันเยอะกว่านะครับพอ แท่งนี้มาปิดมันก็เลยเกิด เป็น PA sell นะครับ PA sell คือนับแท่งนี้กับแท่งนี้นะครับ แท่งนี้เป็นแท่ง buy นะครับนึกออกไหมว่าแท่งนี้เป็นแท่ง buy คือ buy มันเยอะกว่านะครับ แล้วแท่งขายเนี่ยมันกลืนกินแท่ง buy นะครับ มันก็เลยกดถูกกดลงมานี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เลยต้องถูกกดลงมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวดู4 ชั่วโมงจะได้ง่ายๆ4 ชั่วโมงนะ อันนี้พอเกิดเนี่ยอันนี้กลืนกินแล้วนะครับ doji แล้วก็แท่งนี้นะแท่งนี้แรงขายเยอะนะครับ มันก็เลยถูกกดลงมานั่นเอง ลูกค้อนเยอะมากนะครับ ดังนั้นเราจะรอถามว่าเราจะรอตัวไหนรอตัวนี้แหละ105 106นะครับ แต่ถ้ากลัวตกรถ ตกรถคือตัวนี้นะครับ120นะครับ120ตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำที่120แล้ว104นะครับ เราไปดูพฤติกรรมอันนี้ใน H1 นะ ปกติกราฟมันต้องลงแล้วนะครับ แต่อันนี้มัน breakout ขึ้นไปได้ นะไอ้แท่งเนี้ยมัน breakout ขึ้นไปได้ หรือที่เรียกว่า BOS นะ time frame เล็กนะครับ แล้วมันเกิดพอมัน BOS เสร็จแล้วมันเกิด PA buy นะครับมันก็เลยดันขึ้นไปต่อ ซึ่งอันนี้เป็นแท่ง imbalance นะครับแท่ง imbalance ก็คือแท่งที่มีการซื้อค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ถ้ามันซื้อไม่เยอะมันคงไม่เกิดแท่งตันขนาดนี้นะครับนะมีแห่ซื้อกันนะครับ แล้วก็แห่ขายกัน ตรงนี้ที่มีการแห่ขายกันเกิดจาก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันทำ high มันดันแล้วมันทำ high เสมอกันนะครับ มันทำ high เสมอกันนะแล้วไอ้แท่งเนี้ย ไอ้แท่งนี้นะสองแท่งเนี้ยมันกลืนกินนะครับ ก็คือแรง sell มันเยอะนั่นแหละนะครับ มันก็เลยถูกกดลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นมันก็เลยวิ่งไปหาไอ้นี่ order block หรือ POI นะ point of interest ส่งโซนนี้นะครับ เนาะมันก็ตรงนี้ต้องเกิดการ BOS พอเกิดการ BOS เสร็จนะ นะครับมาถึงตรงนี้เกิดการ BOS เสร็จนะครับ วิ่งไป retest แล้วก็ลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะมองว่าเออไม่ได้เกิดการ BOS แล้วนะแรงขายมันเยอะกว่าแรงซื้อแล้วนะครับ เวลาที่ บางคนอาจจะเล่นสั้นก็คือเมื่อเขาทำ low ที่ต่ำนะครับก็ buy ขึ้นไปแล้วก็ไปปิด swing high ตรงนี้นั่นเองนะครับ จนมาเจอ demand ที่แข็งแรง112นะอย่าไปดู112กัน112ตรงนี้โซนที่เป็นเส้น100 H4 นะครับโซนนี้แหละเราจะเอาไว้ buy DCA คือเวลาวิ่งขึ้นเราไม่ปิดละนะครับ เราไม่ปิดแต่เราจะรอช้อน DCA จนถึง 112 จนถึง key level 104 นะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นไปนั่นเอง อันนี้คือแผนของเรานะครับใน